ครับสวัสดีครับน้าหม่ำสวัสดีครับครับผมเนาะ
สวัสดีค่ะน้ำหม่ำสวัสดีค่ะ
น้าหม่ำฝันแม่นครับ เอฟ ซี ตายแล้วฟื้นครับนี่น้าหม่ำเป็นผู้ที่มีเส้นเนาะครับต้องมีสามดาวครับผม
ค่ะ
ครับก็บ่ได้ติดตามไปฝาก เอฟ ซี หลายงวดบ่ฝันติบ่ครับน้าหม่ำ
บ่ครับบ่ฝันเลยครับบิ๊กมื้อหั้นครับ
อืมมีว่าหันบ่ฝันเนาะ
นี่เมื่อคืนนั่นต่างฝันเห็นพระ
ครับผม
อยู่เทิงภูครับ
ครับผม
เพิ่นคือจั่งเพิ่นเสียนี่ครับ
ครับผม
เพิ่นมานิมิตมาหยังในผมนะครับ
โอ้พระเสียแล้ว
บ่เคยเห็นเดะเพิ่นบ่เคยเห็นเพิ่นซ้ำครับ
เคยเห็นเพิ่นบ่ครับ
บ่ครับ
บ่เคย
ครับ
อืม
ต่างจิตต่างไปผูกพันกับเพิ่นครับ
ครับผม
ครับ ผมก็เลยฮ้วยคือต่างแปลกแท้น้อ
แต่คิดว่าเพิ่นตายแล้ว
ครับ
อ้าวคือรู้ว่าเพิ่นตาย
เพราะว่าเพิ่นอันนี้จิตคือจั่งว่าเพิ่นเสียอยู่เทิงภูเทิงพู้นล่ะครั้บ
โอ ในจิตน้าหม่ำนี่สังหรณ์เป็นแนวนี้
แม่นแม่นครับจิตผมมันอันนี้นะครับ
ครับผม ครับผม
มันสื่อกับพวกเนี่ยตายตายนะครับ
พวกวิญ พวกวิญญาณต่างๆเนาะ
แม่นครับ
ครับผมครับผม
ผมก็เลย เอ้า อาจารย์คือได้มาจั่งซี้น้อ เพิ่นว่า โอ้ยบ่มีหม้องสิไป ได้ลงมาเล่นนำเพิ่นว่า
ครับผม
อ้าว ผมเลยว่า อ้าว อาจารย์มาเล่นนำผมก็บ่มีหยังแหล้วสิได้ฝาก
ครับ
โอ้ย เพิ่นเลยว่าบ่ยาก เขามีของมาฝากอยู่เพิ่นว่า
ครับ
ผมเลยถาม อิหยังล่ะอาจารย์เอ้ย
ครับผม
ข้าอยากเฮ็ดบุญนำเพิ่นว่า
โอ้ครับผม
เพิ่นก็เลยบอกอันนี้จั่งใดคือยังสิบอกเลขผมนี่ล่ะครับ
ครับผม
เพิ่นเลยว่านี่เด้อนั่นถ้าถูกหรือจั่งใดนี่ก็เฮ็ดบุญไปนำไอ้
ครับ
นี่ล่ะหลวงพ่อหรือปู่จักผมสิเอิ้นจั่งใดเนาะครับ
จักหลวงพ่อหรือปู่ก็บ่รู้
แม่นครับเบิ่งคนก็
ผู้เฒ่าบ่ครับเฒ่าส่ำใด
ก็กลางกลางนี่ครับหกสิบหรือนี่ล่ะครับ
กลางๆโอ้กลางๆหกสิบบ่กลางแล้วครับเฒ่าแล้วครับ <chuckles> เนาะครับ
เพราะว่า เออครับ ครับ แต่ก็คน คือจั่งคนคล่องแคล่วนะครับ เพราะว่าเพิ่นอยู่เทิงภูเพิ่นว่า
อืมครับอยู่เทิงภูเทิงผาพู้นน่ะเนาะ
ครับ
ครับ
เพิ่นก็เลยนี่ล่ะ เอาลองไปเสี่ยงเบิ่งเพิ่นว่า
ครับผม
ตัวใดล่ะอาจารย์ผมไปถาม
ครับ
เพิ่นก็เลยให้เบิ่งเอาไปเด้อสองสี่แปดเพิ่นว่า
สองสี่แปด
ครับ
ครับผม
ก็โอ้ยแค่สามตัวบ่อาจารย์ผมเลย อั่น
ครับ
ถามเพิ่นอีกเพิ่นว่าเออกันไว้แหน่เพิ่นว่า
ตัวไหนครับ
กันไว้เพิ่นว่าแปดเจ็ดครับ
อาจารย์หม่ำ แปดเจ็ด
ครับผมโอ้เพิ่นว่า
อื ม
จังอยู่อาจารย์ โอ้ยก็คักเลยบ่เคยมาบอกจั่งซี้จักเทื่อเลยเพิ่นว่า
ครับผม อืมแปดเจ็ดเนาะ
ครับ
ว่างหันเก้าเจ็ดอาจสิลดแต้มก็ได้เด้อเนาะครับน้าหม่ำ
แม่นครับ ผมว่าเลขมันสิวนอยู่จั่งซี้ล่ะครับ
วนอยู่นี่ล่ะเนาะ
แม่นครับ
อืมครับผม
ผมมั่นใจผมก็บ่เคยฝันเกี่ยวกับพระจั่งซี้จักเทื่อครับ
บ่เคยฝันแนวนี้จักเทื่อ
ครับ จั่งว่าถ้าผมสิลองเสี่ยงถ้าผมถูกผมก็สิทำบุญไปให้เพิ่นอยู่ครับ
ครับ โอ้ ภูหม้องนั้นเคยไปบ่กาวะ เทิงภูเทิง
ผมมาอยู่ทั้งปุ่นนะครับทั้งศรีเมืองใหม่พุ่นนะครับ
ทางศรีเมืองใหม่
ครับจิตผมมันแต่กี้ผมไปอยู่กับครูบาอานะครับอยู่ทั้งอยู่ถ้ำนะครับ
โอ้เคย
อยู่วัดภูครับ
อยู่วัดภูเคยเข้าไปในถ้ำอีกบ่นี่ครับนี่
แม่นครับ
ป๊าดโธ่
เข้าไปนี่ล่ะไปกราบไปไหว้ในถ้ำนะครับ
อืม อันตัวนี้ความจริงบ่ครับที่เคยไปอยู่ในถ้ำนี่
แม่นครับ
อืม ครับเนาะ เอาครับท่านผู้ชม
ไป ครับ
อาจสิเป็นเจ้าที่เจ้าทางครูบาที่เพิ่น
แม่นครับ
อยู่หั้นรักสมรักษาอยู่หั้นก็ได้ครับ
แม่นครับเฮาเว้ามาผมคิดอยู่อ่าเพิ่นอาจสิอยู่หันแล้วก็เสียอยู่หันบ่จักครับ
อืม ครับผมเนาะ
มันจักสมัยใดเนาะครับ
แม่นๆ
ครับ
ๆ ๆ
แต่กี้ผมก็เลาะได้ทั้งภูนะครับไปหาไหว้ถ้ำ
โอ้ ไปหาไหว้ถ้ำไหว้นั่ง
ครับ นั่งสมาธินะครับ
สมาธิบ่ โอ้นี่ล่ะครับ
อาจารย์มันพาไปนะครับ
โอ้ มีอาจารย์อีกบ่ครับนี่
แม่นครับเพิ่นบ่ทันเสียดอกครับอาจารย์อยู่เทิงวัดภูนะครับ
อาจารย์นี่เป็นฆราวาสบ่หรือเป็นพระหรือเป็นคนธรรโอ้
เป็นพระครับ
เป็นพระ
ครับ
โอ้ นี่ล่ะ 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 เพิ่นอาจจะนำมาบอกเลขเนาะครับน้าหม่ำเนาะ
แม่นครับ
โอ้ เว้ามาก็ขนคิงลุกเนาะครับน้าหม่ำ
แม่นครับผมเอาคิดถึงอันนี้ครับ
ขนแขนลุกยาบๆเลยเดะนี่ครับ เอฟ ซี เอ้า สงสัยเพิ่นสิรับรู้แล้วครับผม
ครับ
รับรู้แล้ว สามตัวตัวไหนก่อครับน้าหม่ำ
สองสี่แปดครับ
ครับผม กับสองตัวเนาะครับเนาะ
ครับสองตัวกับแปดเจ็ดนะครับ
แปดเจ็ดหรือว่าเจ็ดแปดกลับนำจักหน่อย
ครับครับหมุนเอาครับล่างบนครับ
ครับผม ครับผมอุ้ย
ครับ
ขอบคุณหลายๆครับน้าหม่ำขอบคุณครับครับผมครับสวัสดีครับผม
ครับ ครับผมครับครับ
ขอบคุณค่ะน้าหม่ำขอบคุณค่ะ
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีหยังอีกอยู่บ่ครับนี่ มีเพิ่มเติมอีกบ่
กะนี่แหละครับเพิ่นอันนี้มาให้เพิ่นก็นิมิตเพิ่นก็เลยไปนะครับ
โอ้ครับครับ เอา
ครับเพิ่นอันนี้ละให้โชคให้ลาภครับ
เดี๋ยว ให้โชคให้ลาภให้มีมีโชคใหญ่เนาะ
แม่นครับ
ครับขอบคุณหลายๆครับน้าหม่ำ
ครับ
ขอบคุณ
ครับสวัสดี
ผม
ค่ะน้าหม่ำ
ครับ ครับผมครับ
ครับผม
ขอบคุณค่ะ
ครับผมเนาะ เดี๋ยวทีมงานบ่าวแอมเลาะทุ่งสิจดตัวเลขของน้าหม่ำไว้แคปหน้าจอครับ
ครับ ครับ
แต่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวแอมเลาะทุ่งนำไปเด้อครับ ไปรับชมเบิ่งตัวเลขกันครับ ครับผมท่านผู้ชมเนาะตัวเลขของน้าหม่ำครับก็ลองแคปหน้าจอไว้ซื้อลอตเตอรี่ลองเบิ่งครับ เป็นผู้ที่ฝันแม่นอีกผู้หนึ่งครับ เพิ่นไปนั่งสมาธิอยู่เทิงภูครับท่านผู้ชมเนาะเคยไปนั่งอยู่พุ่นครับ สงสัยสิเป็นพระครับที่เสียชีวิตแล้วครับนำมาบอกเลขแล้วครับ เอฟ ซี เนาะสองสี่แปด สองสี่แปดครับ เลขสองตัวนี่เป็นแปดเจ็ดแปดเจ็ดครับเนาะงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับขอให้มีโชคใหญ่ครับน้าหม่ำครับ เอฟ ซี สำหรับคลิปนี้บ่าวแอมเราทงกศิลา เอฟ ซี ไปก่อนครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับเฮงเฮงรวยรวยครับ แต่ยานเพิ่งไปใส่ครับ เอฟ ซี ยานเพิ่งไปใส่บ่าวแอมเราทงนี่มีของดีมาฝาก เอฟ ซี ครับไปรับชมเมืองของดีกันครับบ่าวแอมเราทงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับเดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทองซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อหนุ่มกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา ไม่ตามหมายยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังสิครับหมุนๆจังสิครับแล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง บ่าวแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ